มีโครงการประมาณ 2,000 โครงการ เพื่อที่จะ นำน้ำมาให้แก่ ประชาราษฎร ให้เขาได้สามารถที่จะปฏิบัติ งานตามอาชีพ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีน้ำ แต่ในที่สุด ตอนหลังท่านนายกก็บอกว่าน้ำมีมากเกินไป จนกระทั่งต้องสูบออกไปทิ้งทะเล ดังนี้ก็ไม่รู้จะ เข้าใจอย่างไร ว่าน้ำนี่ จำเป็น หรือไม่จำเป็น น้ำนี้มีคุณหรือมีโทษ แต่ตามความจริง น้ำหรืออะไรทั้งหมดทุกอย่าง เป็นธรรมดาว่ามีทั้งคุณทั้งโทษ ถ้าเราใช้ดีๆก็เป็นทุนเป็นคุณ ถ้าเราใช้ไม่ดีก็เป็นโทษ จะค้านว่า เราไม่ได้ใช้ให้ น้ำ มาท่วมเรา ก็จริง แต่การที่น้ำมาท่วมเรา ก็เป็นความผิดของ คนเหมือนกัน บางทีควรจะ กักน้ำเอาไว้เพื่อจะใช้ก็ทิ้ง น้ำลงไป บางที ควรจะปล่อยน้ำออกมาก็กักเอาไว้ กักเอาไว้ไม่ใช่เฉพาะ ทำเขื่อนเก็บน้ำ แต่กักเอาไว้ ทำ ถนนก็ตาม ทำบ้านจัดสรรก็ตาม ทำโรงงานก็ตาม กั้นน้ำเอาไว้ ไม่ให้น้ำไหล ดังนั้นน้ำที่กักเอาไว้ก็ไปท่วมชาวบ้าน อันนี้ไม่ดี
ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนการวิจัยเป็นหลัก ใครที่ต้องการวิจัยก็มาคุยกัน
ครับ ใช่ครับ
แล้วเรื่องโจทย์การวิจัยเนี่ยเดี๋ยวคุยกันอีกทีว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับโจทย์ไหนก่อน
โจทย์วิจัยเราพอมีอยู่แล้วบ้างแต่เราก็อยากฟังจากเขา
1 2 3 เผื่ออาจจะได้มีความคิดใหม่ๆขึ้นมาเกิดขึ้นมาอีก
นะครับ ครับ เพราะว่าโจทย์วิจัยนี่สำคัญนะครับ
ฮะ
ว่าเราจะแก้ปัญหาใหม่ๆซึ่งมันไม่เคยมีมาเนี่ย
ครับ ฮะ
แล้วยังใช้ตำราเก่ามันก็แก้ไม่ได้
ครับ ครับ อันนี้ภารกิจที่3เรื่องของการพยายามสนับสนุนงานวิจัยเรื่องน้ำให้มากขึ้น
ครับ ครับ
ซึ่งทุกวันนี้บ้านเราน้อยมาก
ครับส่วนใหญ่เป็นการศึกษาบนทฤษฎีเดิมหมด
ครับภารกิจที่4ที่สำคัญคืออะไรครับอาจารย์
ครับเรามีการจัดการประกวด การจัดการน้ำชุมชน
ครับ
โดยเป็นถ้วยรางวัลชนะเลิศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะฮะแล้วก็ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศสมเด็จพระเทพรัตน์
ครับ
เป็นการประกวดอันเดียวนะครับ
ครับ
ที่ถ้วยชนะเลิศองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรองชนะเลิศสมเด็จพระเทพรัตน์ จัดกันติดต่อมาแล้ว5 ปี เราพบชุมชนที่จัดการน้ำด้วยตัวเองเนี่ย100 กว่าชุมชน
ที่เขาใช้วิธีการของเขาเองเขาไม่ได้
ครับ
มาดู
ส่วนหนึ่งใช้แนวพระราชดำริส่วนใหญ่เลย
อ๋อฮะ
นะฮะใช้แนวพระราชดำริ แล้วก็บางส่วนเนี่ยทำกันมาแล้วตั้ง 300-400 ปี
เอาละฮะ
จริง แล้วแถวเชียงใหม่เนี่ยคุณแม่กลางเนี่ยทำมาแล้ว300
ครับ
กว่าปี
อ่า แล้วมันยังไงฮะได้ผล
ได้ผลฮะ แล้วเราไม่เคยเราคือที่แล้วมาพอเราจะแก้ปัญหาน้ำเนี่ยเราก็เอานักวิชาการมาคุย เราหน่วยงานของรัฐมาคุยแล้วก็ทำแผน
อือฮึ ครับ
แต่เราไม่เคยดูจากล่างขึ้นบน
อืม
แต่พอเรามีข้อมูลเนี่ยนะฮะ ทำให้เราเห็นภาพทั้งประเทศ
ครับ
เห็นภาพทั้งภูมิภาค
ครับ
ก็คือเราคิดแมคโครเป็น
อ่าฮะ
แต่เรายังทำไมโครไม่เป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งว่าต้องคิดแมคโคร
อืม
ทำไมโคร
ซึ่งไมโครก็เป็นกลุ่มชุมชนชาวบ้าน
ครับ ใช่เพราะไมโครเนี่ยคือฐานรากของการพัฒนาที่ยั่งยืน
อ่า
ฐานรากของการพัฒนาประเทศ
ครับอย่างอาจารย์เป็นนักวิชาการเนี่ยอาจารย์ไปเห็นวิธีการจัดการของชาวบ้านเนี่ย
ฮะ
มันก็เหมือนเป็นการเรียนรู้จากชาวบ้าน ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างในกรณีผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือว่า เรานึกว่าชาวบ้านใช้ GIS ไม่เป็นใช้แผนที่ไม่เป็น จริงๆไม่ใช่เลย
เหรอฮะเขาใช้เป็นเหรอครับ
ที่เป็น สาเหตุที่เขาใช้ไม่เป็นเพราะว่าเราใช้แผนที่สัญลักษณ์แบบข้างหลัง
นี่ใช่ฮะ
เป็นแผนที่ของคนเมือง
อ่า
ต่อเป็นแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศนี่เชื่อไหมฮะทั้งๆที่เขาไม่เคยขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะแต่เขานึกออกเลย
ครับ ว่าตรงนี้คืออะไรพื้นที่ไหนเพราะเขาไปสัมผัสมาโดยตรง
เพราะวิธีคิดวิธีนึกเขาคนละแบบกับเรา เราเนี่ยนึกเป็นสัญลักษณ์เขาเนี่ยนึกเป็นภาพ
เออ
แค่นั้นน่ะผมนั่งคุยกับเขารู้เรื่อง
ฮะ
เราสื่อเขาผิด
เออ เราเอานี้ไปกลางเขาก็ไม่ดูใช่ไหม
ไม่สนเขาไม่รู้อ่ะ
ว่ามันหมายถึงอะไรแต่ละสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร
ไอ้นี่สีชมพูได้ไงเงี้ยเขตเมืองผมไม่ใช่สีชมพูอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ฮะฮะ
ถ้าเราไปบอกสีเขียวไอ้นี่ไม่ใช่สีเขียวอ่ะมันต้นไม้อ่ะ
อ
มันก็ต้องเป็นรูปต้นไม้อ่ะ
ืม
ต้นไม้บางอันก็มีเป็นดินลูกรังอ่ะมันไม่ใช่สีเขียวอ่ะ
เออ คือเรามองแต่แผนที่แต่เขาไปเห็นของจริงมาแล้ว
ฮะเขาเห็นสีออก แล้วกลายเป็นไอ้แผนที่อย่างภาพถ่ายทางอากาศ
อืม ครับ
ภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยชาวบ้านดูออกหมด
ว่าตรงนี้ห้วยอะไรห้วยอะไรชี้ได้เลย
ใช่ เดินถูกหมดเลย
เออ อืม มันก็เป็นการรับรู้ข้อมูลตรงๆจากชาวบ้าน
ฮะ
แล้วก็วิธีการของเขาซึ่งแต่ละพื้นที่มันคงไม่เหมือนกันนะอาจารย์
ครับเนี่ยผมเล่าให้ฟังได้2กรณี
ครับ
นะฮะไหนๆมีเวลาเยอะแล้ว
<laughs>
นะกรณีหนึ่งคือบ้านสามขาย้อนกลับไปปี 2547 ตอนที่จะเริ่มทำฝายชะลอความชุ่มชื้นน่ะ
ครับ ครับ
ก็จะใช้แผนที่อะไรกันอะไรกันให้วุ่นเลยเราก็ทดลองเอาภาพถ่ายดาวเทียมไปให้เขาดู ปุ๊บเขารู้เลย แล้วเขารู้เลยตรงนี้ร่องน้ำยังไง
อืม
จุดทดสอบคือเราพา นะฮะคุณ อาจารย์คณิต
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องฝายชะลอความชุ่มชื้นอยู่ที่ห้วยห้องไคล้ไปลงพื้นที่
อ่า ครับ
ชาวบ้านก็พาผมพาอาจารย์คณิตพาทีมห้วยห้องไคล้พาทีมผมเดินขึ้นเขากัน ไปนอนเขากันหนึ่งคืน เพื่อจะดูว่าจะทำยังไง
อ่า
นะฮะตามแผนที่เลยแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมก็พาเดินถูกหมดเลย หาร่องเจอหมด
<laughs> ทั้งที่ก็ไม่เคยว่าเออ
ก็กำหนดได้หมด ก็กำหนดได้หมดอันที่หนึ่ง
อ่าฮะ
อันที่สองเมื่อสัก ปีกว่าๆมาแล้วนะฮะ
ครับ ฮะ
ก็มีพื้นที่ทำงานผมอยู่อันหนึ่งก็คือที่ป่าสักงาม
ครับ
ซึ่งเป็นที่แรก ที่นำเอาแนวพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องฝายชะลอความชุ่มชื้น
อืม
ไปฟื้นป่า
ครับ
ที่พื้นที่ป่าสักงาม อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
อืม ฮะ ครับ
นะครับ เราก็ไปคุยกับเขาทบทวนทำทางไปถึงไหนแล้วทำแหล่งน้ำไปถึงไหนแล้วพอดีเราซื้อ ภาพดาวเทียมไปให้เขาใหม่สุดเลย
อืม ครับ
นะฮะรายละเอียดสูงเลย ปรากฏว่าอีก2 วัน เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เนี่ยมาคุยกับเขา
ครับ
กรมอุทยานครับว่าจะขอป่าคืนที่เขาดูแลอยู่
อ่าฮะ
50,000 กว่าไร่
ครับ
จะขอคืน นะ
เขาว่าไงฮะ
เขาก็บอกอ้าวเขาก็บอกถ้างั้นเดินสำรวจนะครับ เขาก็ควักภาพดาวเทียมออกมา ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่วนอุทยานมีดีสู้เขาไม่ได้อันที่หนึ่ง อันที่สองเขาใช้ GPS เป็น
อ๋อ
เขาพาเดินสำรวจ2 คืน แล้วก็ถากแล้วก็เขียนนัมเบอร์
อืม
เขียนเบอร์แสดงหมุดหลักฐานไว้หมดกันพื้นที่ไว้หมด ได้
อ่า
36,000 ไร่
ฮะ
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานเห็นอย่างนั้นบอกแล้วก็พาไปดูว่าป่ามันขึ้นดียังไง ยอมทำความตกลงให้เขาดูแลป่าให้ 36,000 ไร่
อ่า
ขอคืน10,000 กว่าไร่
คือบางทีถ้าการลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปรับฟังความเห็นของเขาเนี่ยบางที เราเอากฎหมายไปใช้
ครับ
เดิมเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้
ครับ
มันกลายเป็นว่ามันยิ่งเป็นการท้าทายเขาบุกรุกมากกว่าเดิม
ครับหัวใจเนี้ยใครก็ได้
อืม
ขอให้ดูแล้วป่ามันดีขึ้น
อืม ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการก็ได้ชาวบ้านก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ขอให้ดูแล้วป่ามันดีขึ้น
<laughs> เออ
ใช่ไหมอันหนึ่งอันที่สองเนี่ยปรากฏว่าพอเขาแสดงให้เห็นว่าเขาจับพิกัดได้หมด
ฮะ ครับ
พอจับพิกัดเสร็จ คนที่ทำเรื่องนี้นะครับจบป .4 เอง อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
อืม อืม
เขาหัดใช้โปรแกรม GIS ที่เป็นฟรีซอฟต์แวร์
อืม
ชื่อ Aussie Explorer
อ่าผมไม่รู้จัก
เมนูเป็นภาษาอังกฤษ เมนูเป็นภาษาอังกฤษหมด
<laughs> แล้วฮะ
ปรากฏว่าเขาท่องเมนูเอา แล้วเขาใช้ให้ดูเลยเจ้าหน้าที่วนอุทยานพูดไม่ออกแล้วเขาก็เอาพิกัดที่จับร่วมกันเนี่ยเอาลงเครื่อง แล้วก็ใส่ให้ดูหมดเลย
ฮะ เขามีแรงจูงใจอะไรอาจารย์เคยศึกษาดูไหมครับว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้
ความรัก
รักในป่า
ครับแล้วผมพบอยู่อันหนึ่งชุมชนพวกนี้เขาพาผมไปดูเมืองโบราณครับ
ฮะ
พวกนี้ ไม่ใช่ชาวเขานะฮะ
ครับ
เป็นคน